Digital Focus New Product สองพันยี่สิบห้า Tiandy เป็นแบรนด์อันดับ สาม ของจีน และอันดับ เจ็ด ของโลก พาไปชมมีตัวไหนยังไงอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับ ผมท็อปจาก Tiandy ประเทศไทยครับ เป็น Senior Sales Manager ของ Tiandy นะครับผมก็วันนี้ในส่วนของท็อปนะครับจะมีการแนะนำในสินค้าของ Tiandy ที่เรามาตั้งโชว์ที่บูธของ Digital Focus ณวันนี้นะครับครับในส่วนของกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Scale งานโปรเจกต์นะครับผมตัวนี้รองรับค่า Lux อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เลยนะครับผมรองรับระยะการซูมไกลถึง หกสิบสาม เท่า ถ้า หกสิบสาม เท่าเนี่ยก็คือระยะ สอง กิโลกว่าๆเราสามารถรองรับได้เลยนะครับทั้งยังมีตัวนี้นะครับฟีเจอร์พิเศษก็คือตัวเลเซอร์นะครับสามารถเปิดเลเซอร์สีเขียวเพื่อที่เพื่อที่จะทำการ tracking ได้นะครับผมแล้วก็ใน PTZ เนี่ยที่ใช้งานในความสูงแน่นอน maintenance ยากแน่นอน แต่ว่าตัวนี้เรามีตัว Wiper หรือว่าใบปัดน้ำฝนทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องปีนขึ้นไปเพื่อที่จะไปเช็ดเลนส์หน้ากล้องอยู่บ่อยๆนะครับและนี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างที่ได้จากตัว PTZ ของเรานะครับ หน้างานที่จะใช้นะครับสามารถไปใช้งานที่จะเป็นท่าเรือนะครับซูมดูเรือในระยะไกลๆ หรือจะดูหน้างานที่เป็นตึกสูงๆ อาคารก่อสร้างสูงๆนะครับก็สามารถใช้งานพวกนี้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของสินค้าตัวนี้นะครับที่จะเป็นตัวโมเดลใหม่ของ Tiandy ที่จะเป็นตัว Polar Day นะครับตัวนี้รองรับค่า Lux ที่ต่ำที่สุดของ Tiandy เลยนะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ยังเห็นเป็นภาพสีอยู่ทำให้หน้างานที่มีความมืดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีเปิดไฟเลยนะครับผมก็ใช้งานตัวนี้ที่เห็นเป็นภาพสีได้แล้วนะครับเหมาะกับงานที่เป็นโรงงาน หรือสถานที่ที่ติดไม่อยากให้คนเห็นว่ามีกล้องติดอยู่ตรงนี้ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดไฟเลยนะครับก็ใช้ตัวภาพตัวนี้ดูเป็นภาพสีตอนกลางคืนได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Product Tiandy แล้วก็ Digital Focus นะครับ ขอบคุณครับ